ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีตอนเย็นนะครับผมของวันที่ เจ็ด เมษายนนะครับผมนี่นะครับหน้าก่อนที่จะไปมาร์กนะครับผมของเย็นวันที่เจ็ดนะครับ ไม่ได้อัดคลิปมาหลายวันแล้วครับผม ไม่มีเวลาอัดคลิป <laughs> ตื่นเช้ามืดทุกวันครับ นี่นะครับผมฝ้าเริ่มจางแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปมาร์กหน้ากันนะครับผมด้วยสบู่ตัวนี้นะครับ นี่ครับ Amethyst ครับผม ตัวนี้นะครับผมพอเรามาร์กหน้าเสร็จนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใช้เซรั่มตัวนี้นะครับผม บำรุงก่อนนอนนะครับผม ไปกันเลย นี่นะครับผม เราก็มามาร์กหน้านะครับผมทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะครับผมก่อนจะอาบน้ำนะครับผมหรือทำภารกิจต่อไปนะครับผมเรามาร์กทิ้งไว้เลยครับผมห้านาทีนะครับผม
แม่พี่น้องชาย
ผมก็จะมาร์กทิ้งไว้นะครับผมห้านาทีเนาะ เดี๋ยวมาดูความการเปลี่ยนแปลงนะครับผมระหว่างหลังมาร์กแล้วก็ ก่อนมาร์กและหลังหลังมาร์กนะครับผม ว่าจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนน่าจะใสขึ้นขนาดไหนนะครับผม น่าจะวิ้ง ขนาดไหนนะฮะ ด้วยสบู่ตัวนี้ครับ
ได้เราติดต่อ
Amethyst นะครับผม พอหลังล้างมาร์กมาร์กหน้าเสร็จล้างหน้าเสร็จนะครับผมก็จะ ทาเซรั่มตัวนี้นะครับผมเซรั่ม Amethyst เหมือนกันนะครับ ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผม ติดต่อได้นะครับผมโดยตรงนะครับผม ทางเบอร์โทรไว้นะฮะเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์และเบอร์โทรไว้ให้นะครับผมใต้โพสต์ไว้ให้นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับผมหลังจากห้านาทีไปแล้วน่าจะใสสว่างกระจ่างใสขึ้นขนาดไหนนะครับผม
เอาป่ะ
โอเคครับผม หลังจากที่เรามาร์กหน้านะครับผมห้านาทีนะครับผมเดี๋ยวเราไปล้างออกกันนะครับ ครับผมหลังจากมาร์กหน้ามานะครับผมห้านาทีนะครับผม เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับผม ก่อนมาร์กหน้าจะคล้ำมากพอหลังมาร์กเสร็จแล้วนะครับผม หน้าสว่างกระจ่างใสนะครับ หน้านุ่ม ชุ่มชื่นมากครับผม ท่านใดนะครับผมสนใจนะครับผมเดี๋ยวผมจะปักลิงก์ไว้ให้นะครับผม ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ไม่แพงครับผมผมใช้เองผมเห็นผลครับผมถึงมาบอกต่อนะครับผมใครที่เป็นฝ้าอยู่นะครับผม อย่าเพิ่งท้อนะครับ ตอนแรกผมท้อมากเลย พอผมมาเจอผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะครับผมมีความมั่นใจมากขึ้นครับผมกล้าที่จะโชว์หน้าสด ยังไงก็เดี๋ยวขอตัวไปทาเซรั่มก่อนนะครับ บาย